ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็เป็นสูตรเลขวิ่งบน ประจำงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 ก็เป็นการลงครั้งที่ 1 ใน YouTube ช่อง we พารวยนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้รับชมนะครับ หลังจากที่ลงสูตรเลขวิ่งล่างไปแล้ว วันนี้ก็มารับชมสูตรเลขวิ่งบนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็มาฟังคำเตือนนะครับสำหรับช่อง YouTube we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็นำแนวทางมาให้ได้รับชมทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือนสำหรับสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ก็จะทยอยลงในสูตรอื่นๆในช่วงต่อไปนะครับ มีเวลาว่างก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอลงให้เป็นแนวทางนะครับ ทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้สำหรับแนวทางก็มีที่มาที่ไปนะครับ ว่านำตรงไหนมาคิดคำนวณเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ต่อไปก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วว่าออกอะไรไปบ้างนะครับ 16/10/68 ออก 059 696 61 1/11/68 ออก 3 4 5 8 9 8 8 7 16/11/68 ออก 4 5 8 1 4 5 3 7 1/12/68 ออก 4 6 1 2 5 2 2 2 16/12/68 ออก 7 6 3 8 9 5 5 2 2 มกราคม 69 ก็รอผลออกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็นำแนวทางสูตรเลขวิ่งบนนะครับ ซึ่งก็มาข้างล่างได้นะครับสำหรับสูตรนี้ ก็เป็นแนวทางตัวเลขอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งสูตรที่เข้าและก็หลุดนะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นทางช่องของเราก็ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้น ก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับต่อไปก็ไป รับชมสูตรตัวเลขนะครับก็จะเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังให้ดู นะครับว่ามีวิธีการคิดอย่างไร เข้ามากี่ครั้งนะครับก็จะใช้หลักพันบวก3ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหน่วยบน1ครั้งแล้วก็บวก2คงที่อีกครั้งนะครับผลลัพธ์ ได้เลขอะไรก็เอาตัวเลขอยู่ด้านหลังเป็นตัวเลขแรกจากนั้นก็ไปบวก1บวก2ครับ ตรงนี้ก็เป็น 0 5 9 6 9 6 6 1นำตั้งหลักพันก็คือ9นะครับเป็น3ตัวเลขก็เป็น9บวก9บวก9แล้วก็มาบวกหลักหน่วยบน1ครั้งก็คือ6แล้วบวก2คงที่นะครับผลรวมเท่ากับ35นะครับจากนั้นเอาเลข5เป็นตัวเลขแรกจากนั้น5บวก1ก็เป็น6 6บวก2ก็เป็น8นะครับ เลขวิ่งบนนะครับทำได้5 6 8งวดวันที่1/11/68งวดถัดมาออก3 4 5 8 9 8 8 7นะครับ ก็ มาเลข8นะครับหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยบนส่วนเลข8ก็ไปลงล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ พิจารณาเอานะครับเพราะว่าตัวเลขก็เป็นเลขเด่น3ตัวเลขนะครับ ท่านผู้ชมชอบเลขไหนก็เลือกเอาเลขหนึ่งนะครับถ้าคิดว่าเยอะนะครับ ในการจับเป็นคู่ชุด2ตัว3ตัว ใน สูตรอื่นๆก็นำมาเทียบเคียงนะครับ ต่อไปก็นำ3 4 5 8 9 8 8 7นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักพันบวก3ครั้งตรงนี้ก็จะเป็น5บวก5บวก5แล้วก็มาบวกหน่วยบน1ครั้งก็คือเลข8แล้วบวก2คงที่นะครับผลรวมเท่ากับ25นะครับ ลงท้าย5ก็เลข5จากนั้น5บวก1ก็เป็น6 6บวก2ก็เป็น8เลขวิ่งบนทำได้5 6 8นะครับงวดถัดมาออก4 5 8 1 4 5 3 7ก็มาเข้าเลข5หลักหน่วยบนนะครับเลข5ก็มานะครับเลขวิ่งบน ต่อไปก็นำ4 5 8 1 4 5 3 7นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักพัน3ครั้งตรงนี้ก็เป็น8 3ตัวเลขนะครับ8บวก8บวก8นะครับ ก็บวก5หลักหน่วยบนแล้วก็บวก2ที่ผลรวมเท่ากับ31นะครับจากนั้นก็เลข1เป็นตัวเลขแรกจากนั้น1บวก1เป็น2 2บวก2ก็เป็น4เลขวิ่งบนทำได้1 2 4งวดถัดมาออก4 6 1 2 5 2 2 2ก็เข้าหลักร้อยบนหลักหน่วยบนนะครับเลข2แล้วก็เข้า 10 ล่างหน่วยล่างด้วยนะครับ เลข 2 ก็ 2 2 ข้างล่างนะครับ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ที่นำมาให้ได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้ก็เป็นการคิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมานะครับ ต่อไปก็นำ4 6 1 2 5 2 2 2นำมาตั้งนะครับ ก็สูตรเดินดีอยู่นะครับ สูตรนี้ก็ใช้หลักพันนะครับ 3 ครั้ง ตรงนี้หลักพันคือ 1 นะครับ หลักพันของรางวัลที่ 1 นะครับ1บวก1บวก1นะครับ แล้วก็บวกหน่วยบนก็คือ 2 แล้วก็บวก 2 ที่ผลรวมเท่ากับ 7 นะครับ จากนั้น7บวก1ก็เป็น 8 8บวก2ก็เป็น 10 ลงท้าย 0 เอาเลข 0 นะครับ เลขวิ่งบนทำได้ 780 งวดธรรมาล่าสุดออก 7 6 3 8 9 5 5 2 ตรงนี้ก็มาเลข 8 นะครับ หลักร้อยบนนะครับ หรือท่านผู้ชมก็อาจจะหลุดไปนะครับ หลัก 10 หลักหน่วยมาหลักร้อยแทนนะครับ ในงวดนี้ ท่านผู้ชมเรียงไปตามลำดับก็เป็น 7 8 9 0 ก็แล้วแต่จะนำไปพลิกแพลงเองนะครับ ท่านผู้ชมก็คิดวิเคราะห์เอาเองนะครับ ตรงนี้ก็มาหลักร้อยบนนะครับ ส่วนมากท่านผู้ชมก็จะชอบที่จะหา10บนหรือว่าหน่วยบนนะครับเลขวิ่งบน ตรงนี้มาเข้าหลักร้อยนะครับ ต่อไปก็นำ7 6 3 8 9 5 5 2นะครับนำมาตั้งก็ใช้หลักพัน3ครั้งบวกนะครับ ก็เป็น3บวก3บวก3นะครับ หลักพัน แล้วก็มาบวกหน่วยบน1ครั้งก็คือเลข5แล้วบวก2ที่นะครับ ผลรวมเท่ากับ 16นะครับ ลงท้าย6ก็เลข6นะครับ เป็นตัวเลขแรก จากนั้น6บวก1ก็เป็น7 7บวก2ก็เป็น9นะครับ เลขวิ่งบนทำได้6 7 9นะครับ หรือท่านผู้ชมจะเอา 6 7 8 9 ก็แล้วแต่นะครับ วันที่2/01 หรือว่า 2 มกราคม 2569 ก็รอผลออกนะครับว่าเลขวิ่งบนจะมีเลข 6 เลข 7 เลข 9 หรือไม่นะครับ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็รอลุ้นผล 6 7 9 นะครับ เป็นเลขวิ่งบนนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิง สูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไร ดังนั้นก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะสำหรับทางช่อง YouTube we พารวยของเรานะครับ ก็ทยอยลงสูตรอื่นๆให้ได้รับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ